นัชชาคือแม่พิมพันธ์ น้องสาวของแพรเมื่อชาติก่อนจ้ะแม่
เมื่อชาติที่แล้วแม่มีลูกสาวอีกคนนึงอย่างนั้นเหรอ
ครับแม่ เมื่อชาติที่แล้ว แม่มีลูกสาวฝาแฝด
ฝาแฝด ในเมื่อชาติที่แล้วเป็นพี่น้องกันแล้วทำไมชาตินี้ถึงต้องมาทำร้ายแพรด้วยอ่ะแม่ไม่เห็นเข้าใจเลยอ่ะ
เรื่องมันเกิดจากความรักสามเศร้า มันก็ไม่ต่างจากชาตินี้หรอกค่ะ
หมายความว่าที่พ่อไปคุยเรื่องมั่นหมายที่เรือนพี่หมื่น พ่อคุยให้แม่พิมพ์เหรอจ๊ะแม่ ข้าต้องไปคุยกับพ่อให้รู้เรื่องเหตุใดพ่อถึงทำกับข้าเช่นนี้
ไม่เอานะแม่แพร ไปคุยกันก็ทะเลาะกันเสียเปล่าๆ อีกอย่างก็เบาใจได้ พ่อหมื่นเขายืนยันหนักแน่นว่าจะรักแล้วก็ออกเรือนกับแม่แพรแต่เพียงผู้เดียว
แล้วแม่พิมพ์ล่ะจ๊ะแม่ แม่พิมพ์ว่าอย่างไรบ้าง
ข้ายังคงยืนยันคำเดิม ข้าจะออกเรือนกับผู้หญิงคนเดียวที่ข้ารักคือแม่แพรทองคนเดียวเท่านั้น ไม่มีใครสามารถมาแทนแม่แพรทองได้
พี่หมื่นนะพี่หมื่น ไก่ได้พลอยแท้ๆตาต่ำ แม่พิมพ์ ให้พี่เข้าไปหน่อย แม่พิมพ์ เอามาสิจ้าพี่แพร แม่พิมพ์ พี่แพร พี่คงรู้เรื่องแล้วใช่ไหม ว่าพ่อเอาข้าไปยกให้พี่หมื่นคีรี พ่อคงอยากดองกับเรือนนั้นถึงได้ทำเช่นนี้ พี่รู้แล้วจ้ะ แล้วแม่พิมพ์เป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้หรือ ข้าอายจนไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วพี่แพร พ่อเอาข้าไปยกให้ถึงเรือนผู้ชายแต่เขาไม่เอา ป่านนี้บ่าวไพร่คงเอาเรื่องนี้ไปพูดกันโจษจันกันทั่ว ข้าขอร้อง ช่วยคุยกับพี่หมื่นคีรีให้ข้าเป็นเมียรองได้หรือไม่
คุณหนู สีหน้าไม่สู้ดีเลยเจ้าค่ะเกิดเรื่องอะไรเหรอเจ้าคะ
ข้ายังคงยืนยันคำเดิม ข้าจะออกเรือนกับผู้หญิงคนเดียวที่ข้ารักคือแม่แพรทองคนเดียวเท่านั้น ไม่มีใครสามารถมาแทนแม่แพรทองได้
คิดว่าข้าจะยอมแพ้ง่ายๆหรือพี่หมื่น ยังไง ข้าก็ต้องเป็นเมียพี่ให้ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม คอยดูเถิดพี่หมื่น
เห็นไหมล่ะเจ้าคะเหมือนกับอย่างที่บ่าวพูดไว้ไม่มีผิด คุณหนูพิมพันธ์พอใจในตัวท่านหมื่นคีรีจริงๆด้วย คุณหนู คุณหนูจะทำอย่างไรต่อไปเจ้าคะ คุณหนูจะยอมไปคุยกับท่านหมื่นคีรี ให้คุณหนูพิมพันธ์หรือเจ้าคะ
ถึงยังไง แม่พิมพ์ก็เป็นน้องของข้า
ไม่ได้นะเจ้าคะ อย่าทำอย่างนั้นเลยนะเจ้าคะคุณหนู
เจ้าจะให้ข้าเห็นแก่ความสุขของข้าคนเดียวงั้นหรือเอี้ยง
เรื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ความสุขของคุณหนูคนเดียวนะเจ้าคะ ยังเป็นความสุขของท่านหมื่นด้วย ในเมื่อท่านหมื่นยืนยันเป็นมั่นเหมาะ ว่าจะออกเรือนกับคุณหนูคนเดียวเท่านั้น นั่นก็เท่ากับว่า ท่านหมื่นไม่คิดมีคนอื่นให้มาวุ่นวายนะเจ้าคะ
แล้วความสุขของแม่พิมพ์ล่ะ เจ้าจะให้ข้าเพิกเฉยงั้นหรือ พี่แพรทอง อยู่นี่เองข้าตามหาเสียให้ทั่วเรือน มีอะไรหรือแม่พิมพ์ ก็เรื่องที่ข้าคุยกับพี่เมื่อคืนนะสิเราไปหาพี่หมื่นที่เรือนกันเถิด พี่จะได้คุยให้ข้าอย่างไรเสียพี่หมื่นก็ต้องยอมรับข้าเป็นเมียรองอย่างแน่นอน ข้าคงทำตามที่เจ้าขอไม่ได้หรอกแม่พิมพ์ เหตุใดจึงทำตามที่ข้าขอไม่ได้ข้าเป็นน้องของพี่นะ ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็ไม่ควรมาขอในเรื่องที่ทำให้พี่ลำบากใจ ลำบากใจงั้นหรือ อ๋อ ข้าพอจะเข้าใจแล้วว่าเหตุใดพี่จึงไม่ยอมพูดกับพี่หมื่นให้ข้า เพราะข้าเป็นนางข้าหลวง มียศมีเกียรติและศักดิ์ศรี มากพอที่จะเชิดหน้าชูตาพี่หมื่นมากกว่าพี่ ที่เป็นเพียงแค่คนธรรมดา พี่คงจะกลัว ว่าหากข้าได้เป็นเมียพี่หมื่น พี่หมื่นจะรักข้ามากกว่าพี่ใช่หรือไม่ ถ้าหากพี่หมื่นเลือกแม่เรือนด้วยเหตุผลนั้น เจ้าก็คงไม่ต้องยอมลดศักดิ์ศรีนางข้าหลวงของเจ้าเพื่อมาขอเป็นรองพี่หรอกนะแม่พิมพ์
เธอผู้เดียวในหัวใจไม่รู้จะมีชีวิตทำไม เธอไร้เธอคนเป็นล้านที่ฉันเจอฉันพบว่าฉันต้องการแต่เธอ ข้างกาย